อันไหนใหญ่อันไหนอวบอันไหนตุ้ย
หวัดดีจ้า มื้อนี้วีมาเก็บหอมป่าจ้ะ หอมป่าหลายคักพี่น้องเอ้ย แต่จะอ่อนเนาะ มีแต่คิดฮอดบ้านเฮานะ เพื่อสิปลูกใหญ่บ้านเฮานะ อันนี้มันเกิดขึ้นเอง พอถึงปีมามันก็เปิดเกิดค่ะ ตัดเอาตัดเอาเลยจ้ะ จักหน่อยมันก็เป็นดอกสีม่วงๆจ้ะ คือกันกับผักหอมแดงบ้านเฮา
โอ้ยกูมาเดินหาแว่นกูก่อนแว่นกูหาย
อ้าว เอาแว่นมาแลกหอมเหรอ
ฮะ
เอาแว่นมาแลกหอมเหรอ
เออยังว่า
อ่อนๆจ้ะ มื้อนี้วีบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เลย สิไป สิไปเป็นล่าม ตอนเที่ยง ในเวลารอก็มาเก็บหอมก่อน มากับเพื่อนสองคน ต่างมาเดินเล่นด้วย เป็นเมียฝรั่งก็บ่เคยได้ไปนั่งผับนั่งบาร์นำหมู่ดอกจ้ะ บ่ค่อยได้ไปจ้ะ พอว่างก็แล่นขึ้นแต่ป่า ขึ้นแต่โคก ช่วงนี้ไปผับไปบาร์บ่ได้เนาะ โควิดมันจะสเต็ปเอา จะเยอะบ่ฝั่งโน้นนะ
เต็มถุงแล้วจ้า
เต็มถุงแล้วจ้า เขียวจวนหวนอยู่เนาะ คนนั่นกะคนสกลคือกันกะวีเด้อจ้า คนสกลน่ะโซยโซยเด้
สวัสดีค่ะ
คน คนสกลคนสวยเด้อ สาวสกลคนโก้ สาวสกลคนโก้
โอ้ยเกือบจะเอาแว่นมาทิ้งแลกหอมนะกูนี่นะ
เป็นกอกอนี่แม่นบ่เด้อจ้ะเขียวๆนี่ แต่ว่ามันหลายแฮงเลยย่างขวมไปขวมมาอยู่นะ บ่รู้ว่าจะเอาอัน
จะสิเอาเลย อู้ยหลายคักหลายเนี้ย ตายตายไม่เคยเห็นอย่างนี้สักที
อ้าวไม่เคยเห็นเลยบ่
เออไม่เคยจ้ะ
อืม ตรงนี้ไม่เคยมาบ่
ไม่เลย
เอ้า พี่วีคือบ่พามา
วัดจัง
เอาก็เพิ่งรู้จักมาปีนี้เนาะไอ้ห่า